Để được về phòng gì?
Như ra xế quá.
Xế.
Nó lê cho mê có có về quê cho lo lơ ta đi nó lê cho mê về có mi về có quê lo lo lơ ta đó nó cho cho đơ nó đơ nó đi lơ sa mi thô lê nó cho cho đơ nó đơ nó đi tơ sa mi thô lê va mẹ lê thọ thi va za pa mẹ lê thọ thi va za pa te đi lê chớ chu na te đi lê chớ cơ chu na.
เมเลทอที่ว่าซาคอเมเลทอที่ว่าซาคอ เตดีเลเจอจูนาเตดีเลเจอจูนา ทอเกเจตรูเลตรูเลเมคลูอาคีเลอาเชเมคลูอาคีเลอาเชจอโมจีซาเลเตเว cho mô chỉ ra lê tơ ve po sa chê lo tư do đê.
โอเคเลยเกินหน่อยพี่ตรงมุมมี่นะจ๊ะป้าเจน <laughs> ฟังแล้วแบบเพลินมาก ท่านตลอดอี
ถ้าทานเดจอ
ท่านเดจอ
ทานหนอเดอเจาะอืม โอเค
ดิสโลมุนก็สักฟ้าเร็วก็ลอซาเซฟเศร้านี่ลอบใส่เด้อบาซาลอลอดิซาดีตัดปัดมาทวาดีว่าจันโม
อืม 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 อืม.